สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่นะครับ ไม่ได้มาหลายวันนะครับ ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้น้ำปลาร้าอร่อยเสมอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำน้ำปลาร้าให้กินนะฮะ เป็นสูตรปลาร้าแบบ เป็นเคล็ดลับแบบใครได้กินแล้วก็จะว้าวว้าวว้าวนะฮะ มันจะอร่อยมาก นี่นะครับมีปลาร้าขวดนะครับ ปลาร้าอะไรก็อร่อยนะครับ ถ้าคนทำเป็นนะฮะ แล้วก็เราจะใส่ปลาดุกให้วันนี้ปลาร้าปลาดุก
โอ้ยเมื่อยชาวบ้าง
มีมะเขือเทศ มีหอมแดงนะครับ แล้วก็ต้องใช้พริกสดนะครับ พริกแห้งมันจะไม่หอม มันจะไม่ละมุนนะครับต้องพริกสดแล้วก็ใส่ผักชีใบยาวนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีเมนูเสริมอีกเมนูหนึ่งนะครับ
เกือบหนึ่งนาทีแล้ว
ขี้เพี้ยวัวนะฮะ มีตะไคร้ มีผักชีใบยาว มี ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมนะฮะ ว้าหิว แค่คิดก็หิวแล้วครับ น้ำลายจะไหล เดี๋ยวเราไปทำกันเถอะครับ ไป ตำพริกก็ไม่ต้องตำแบบละเอียดนะครับ ถ้าละเอียดแล้วมันจะ มันจะไม่อร่อยนะครับ มันจะเสียรสชาติ ถ้าเอาแค่ นี้พอแค่นี้ ให้มันแตกนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยปลาดุกน่าจะได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชำแหละเนื้อก่อน โอ้ยร้อน เราเอาแต่เนื้อนะครับทุกคน แล้วก็กระดูกนี่เดี๋ยวเอาไปต้มน้ำซุปต่อ เรียบร้อย น้ำปลาร้านะครับทุกคน ใส่แค่นี้ ก่อน แค่น้ำปลาร้าเปล่าๆก็หอมแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเนี่ย ปลาดุกมาใส่ฮะ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี่ไม่ต้องตำนะครับ ถ้าตำแล้วมันจะไม่อร่อยฮะ โอ้ย แล้วบิบ บิบใส่ฮะ บิบ บิบใส่เลยนะครับ อยู่เลยครับ
สิบสอง
มันจะเพิ่มรสชาติแบบว่าหวานหวานเปรี้ยวๆนะฮะ โอเค ผักชีใบยาวนะ เรียบร้อย ใส่จานนะครับทุกคน หอมมากทุกคน แต่ว่าสูตรนี้อร่อยมากนะครับ ถ้า ใครอยากจะลองก็ได้นะครับ ทำง่ายมาก เรียบร้อย โอ้ยเต็มถ้วย แล้วก็ใส่เครื่องในกับเนื้อลงไปฮะ โอเค แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับทุกคน โอเค ตุ๋นเนื้อไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน ใส่ตะไคร้นะฮะ ใส่มะกรูดนะฮะ ก็ใส่ขี้เพี้ยลงไปนะฮะ พริกนิดนึงนะฮะ ชีใบยาวครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอสิบนาทีนะฮะ โอ้ยหอมมาก สีก็น่ากินนะฮะทุกคน เกลือนิดนึง ชูรสนิดนึง เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย ใส่กระเทียมลงไปฮะ หอมมาก เมียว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  กินแค่วันเดียววันนี้ทำใจ เทน้ำปลาร้านะฮะ
นี่สาบ
หอมละมุน ฟีเวอร์ อันนี้อร่อย ออกขมๆนิดนึง สุดยอดเลยฮะทุกคน ตอนเย็นใครที่คิดเมนูอาหารไม่ออกก็ น้ำปลาร้านะครับแนะนำนะครับสูตรนี้อร่อยมาก ปรากฏ คนเดียวก็ได้อยู่ฮะ น้ำปลาร้าธรรมดาก็อร่อยนะฮะเวลาเราใส่ปลาดุกเข้าไปมันจะรู้สึก ได้ถึงความหวานของเนื้อปลานะฮะมันก็จะทำให้น้ำปลาร้าของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะฮะ ต้องกินข้าวกับมือด้วยนะฮะมันถึงจะอร่อย กินข้าวกับช้อนนี่ไม่ค่อยอร่อยครับ รสชาติดีนะ เรียบร้อยจานที่หนึ่งฮะ สองจานพอวันนี้ อีกจานหนึ่งฮะ อร่อยมาก ตอนแรกว่าจะกินแค่สองจานนะครับทุกคน แต่มาฟินเวอร์ ขออีกนิดนึง นิดนึง นิดเดียว ให้มาอิ่มแบบพอดีพอดี
เสียงแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ ก็ เท่านี้ครับ อร่อย เดี๋ยวช่างภาพไม่ได้กินข้าว ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ